สวัสดีครับช่อง YouTube นะครับ โอ้บ่ได้ลงช่องมาหลายเดือนแล้วครับ วันนี้ก็จะได้ลงให้เบิ่งนะครับ ไก่อบฟางครับนี่ ที่หายไปก็คือ
งานหลายงานหลาย
งานมาหลายครับช่วงนี้หากระว่างครับก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งนะครับ เนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายที่บ่ได้ลงไปเนาะครับ งานยุ่งงานหลายครับพี่น้องช่วงนี้หน้าหนาวบ่ค่อยมีงานก็จะได้ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะครับ นี่ก็พากันมาเฮ็ดไก่อบฟางครับก็จะได้ลงคลิปพี่น้องได้เบิ่งอยู่แล้วครับช่วงนี้ ไอ้ไก่อบฟาง <laughs> จักสิออกมาในรูปแบบใดเนาะครับ ส่งตรงจากอิสราเอล นี่แหละครับไก่อบฟาง ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับ ที่หายหน้าหายตาไปก็จะได้ลงสองลงสิลงอาทิตย์ละเทื่อครับวันนี้ คลิป ก็ฝากกดติดตามกันให้เด้อครับ พอยังตุ้มเอาฟางมันไฟก็เริ่มดับแล้วครับ <laughs> นี่ ไก่อบฟางบ่ฮู้จักว่ามันจะออกมาจังไหนเนาะ ปึ๊บเพิ่นก็ทักเข้ามาในเฟซในหยังหลายอยู่คือเป็นหยังคือบ่ได้ลงคลิปโง่งานหลายครับพี่น้องช่วงนี้งานเริ่มเบาบางลงแล้วครับ ช่วงนี้ พอจะตุ้มหอบไฟมาแล้วครับผม ไฟกระดับครับ <laughs> ติดไม้ก่อน
โอ้ไหนแล้วสวัสดีผู้ชมก่อนนะสวัสดีครั
โอ้สวัสดีมันหายหน้าหายตาไปใส่มา
บโอ้ยหายหน้าหายตางานหลายครับ โอ้
นี่ถ้าเบิ่งไก่อบฟางนี่ครับ
ช่วงนี้เริ่มงานเบาแล้วไอ้ งานหลายครับไม่มีเวลาถ่ายเลย
งาน
งาน มันจ่อตัวเลยไม่มีเวลาถ่ายครับ
ไม่ได้ลงคลิป นี่ครับมาเบิ่งไก่อบฟางไฟก็อยากดับแล้วครับหญ้าแห้งฝนตกครับ
ฝนตกฝนตก
ไอ้แปลว่ามาถ่าย ถือกล้องให้
โอเค โอเค
ทางไหนแล้ว ไก่อบฟางครับบ่ฮู้จักว่าสิเป็น
ใหม่น้องใหม่ก็มาแล้วครับ
<laughs> สิไหม้หรือสิเป็นจังไดเนาะจัก
หายหน้าหายตานานแล้ว
สิสุกหรือบ่สุก นี่
หนาวครับหนาว
ไก่อบฟางครับพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิต
เอาข้างนี้มันคือบ่ไหม้ล่ะ
ธรรมดามันต้องให้ลุก หมดเลยนะ เราไม่ค่อยเจอ
นี่นะครับไก่อบฟาง หายหน้าหายตาไปถึง งานหลายเนาะครับเนาะบ่ได้ ลงคลิปช่วงนี้งานเริ่มเบาบางอ่ะจะได้ลงอยู่เนาะครับ เพิ่นก็ทักเข้ามาในเฟซไลน์เป็นหยังคือบ่ลงคลิปลงหยังเห็นบ่ บ่ลงคลิปลงหยังแน่ก็ เริ่มลงให้นี่แหละครับ นี่ถ้าเบิ่งไก่อบฟางออกมาเป็นจังไดเนาะ <laughs> ตามเบิ่งกันครับ ไก่อบฟางจักฟางหนึ่งดอก ตั้งนี่มันคือบ่ <laughs> เห็นไหมมาไหม
ไม่ฝนมันตกด้วยไง ไฟเราไม่นี่ ไฟเรา ครั้งแรกเราต้องให้ เยอะก่อน
ให้มันเนียนๆ
ให้มันหุ้มไอ้นี่ก่อน
ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเป็นกำลังใจอันได้ลงคลิปมีแม่สิ ลงคลิปเป็นอาทิตย์ละเทื่อเนาะครับมันนี่ แล้วก็พอมีเวลาได้เฮ็ดคลิปอยู่ครับ นี่ ไก่อบฟาง เจ้า
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
<laughs> ตื่นเต้นออกมาจากที่สิสุกสิโบสุกหรือว่า
สิไม่ปะ
สิไม่ <laughs> ครั้งแรกครับนี่ จัดไป มา เอา อบฟางครับ เชฟจากนครพนมเหมือนเดิม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้โอ้โหจักมันจะออกมาเป็นยังไงเด้อครับ
<laughs>
ไก่อบฟางครับไก่อบฟาง
เดี๋ยวเราไว้ล่างๆเนี่ย
หากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไง นี่ แจ๋ว แซ่บแน่นอนครับรับประกันได้เลย เอาเดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้น เปิดเนาะครับเนาะจังบ่เสียเวลา ครับผม ได้เวลาแล้วครับบ่ฮู้มันสิเป็นยังไงมาลุ้นไปพร้อมกันเนาะครับเดี๋ยวจะเปิดครับผมเอาไอ้ตุ้มไทย คำมับครับ
นี่นะครับ จักเป็นยังไง
หนึ่ง สองสาม
คือคอยยก
เดี๋ยวเนาะ
ว้า
เย้
วโอ้เบาเบา
สุดยอด
เบิ่งนะครับเดี๋ยวเอาทองนี้ โอ
เอา
้
ไปใกล้ๆเนี่ย
โอ้ว่าหน้าอกอยู่ตรงนี้จริงๆอะ
ไอ้ไงอุ้ยจับแล้วเนี่ย
แล้วตีนมันหายไปไหนอันหนึ่งอะ
ตีนมัน
เนี่ย
มีไงนี่
อ๋อมันเสียบอยู่นี่โอ้
เฮ้ย
ยพี่น้องพี่น้อง
ไหนบ้า
ว้า
ธรรมดาไปครับไปกินกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวยกโอ้ยตีลัง
นะครับ ไปกินกันนะครับ นี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มก็ตำไว้เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วครับ
ไอ้ได้การอยู่โอ้ได้การครับพี่น้องโอ้โห
ครั้งแรกครั้งแรก
ไปตุ้มซิมมึงหนูเป็นไง
เอาคักๆแล้ว
มีตุ้มซิมให้เบิ้งครับ
โอ้ยยังร้อน
บีขาเลยนะ
เงียนขาเลยเนาะ
โอ้ยสุกโอ้ยขาสุกก็ได้การเลยนี่ ไอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว มึงเด้อ
ไปไหน
ของมันเลยครับ สุดยอด
มาลุยมากินกันครับพี่น้องครับมา
มาเด้อมาเด้อ
นี่ก็คือเป็นผลครับสำเร็จครับ
โอ้ ดูข้างด้านหลัง
โอ้ยเหลืองงามมากน้ำมัน
นี่
โอ้ไอพี่น้องมึงจะคำกันนะ ลุย
ได้กัน
อยากส่องคำซ้อนเนาะ มาเลยครับพี่น้องเด้อมากินกันครับนี่น้ำจิ้มก็ตำเองครับตำเองผมตำเองกับมือเลยครับ
ดูเนี่ย ดูเนื้อสุกนะครับ
ซีฟู้ด
ไม่มีแดงเลย
ผ่านเป็นบ่ นี่แหละครับสุดยอดครับ
มาแล้ว หลุดนิ้วแล้ว
เอาอีกเอาคำใหญ่ๆพี่น้องมึงแน่นี่ขาเลย โอ้คักคักกับพี่น้องนี่เบิ่งแล้ว ซีฟู้ดลงไปสีส้มๆมันหวานมันนี่ เอาอุ้ย
เยี่ยม สุดยอด
มาครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้สิลงอาทิตย์ละเทื่อครับคลิปเนาะครับกับสิพอมีเวลาเฮ็ดแล้วครับช่วงนี้ก็บ่ได้มีงาน อันที่หายไปขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับก็มีหลายคนอยู่ที่ทักเข้ามาเป็นหยังคือว่าบ่ลงคลิปเนาะครับมันบ่ค่อยมีเวลาครับ วันนี้สิลงอาทิตย์ละเทื่อเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้องทางบ้านก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แรงงานไทยอยู่อิสราเอลครับ นี่ ไก่อบฟางครับมื้อนี้ก็เป็นที่ พอใจเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยครั้งแรกครับ
สุดยอด ครับ
ครั้งแรก
มากินกันนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอิ้นทุกคนมากินข้าวแล้วครับวันนี้แล้วก็
ครับ
ขอโตก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับครับผมสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีคร บ